สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรา KAZOKU นะครับ
ครับผม
วิน
ผมมาต้อมจากช่อง Hunter Gamer TV ครับผม
ผมปูครับผม
นี่เป็นคลิปที่2ละ
ถ้าใครยังไม่ดูคลิปแรกนะฮะกดตรงนี้
ทางนี้โอ้ย
กดปุ่มตัวไอนะครับคลิปนี้จะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาแข่งกินน้ำครับผมนี่ครับ
นี่นะครับ
นี่ 1 ลิตรครึ่งครับ
ลิตรครึ่ง 3
สระหน่อย 2
เดี๋ยว
2 1
1
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
1 ลิตรยังไม่ถึงเลย
โอ้ยเย็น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 จิ๊ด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 
โอ้จะอ้วกเลย ประเด็นคือมึงเอาน้ำแบบนี้ไง มึงไม่เอาน้ำอย่างอื่นวะไอ้เหี้ย
แพ้แน่นอน
เย็นเย็น
เย็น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 
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
โอ้โหแม่งเอาแล้ว
เฮ้ยขอดูปริมาณหน่อยดูปริมาณหน่อยดิโอ
เฮียกูเยอะสุดเลย
้
สัตว์แม่งเป็นแปลกกันรถ
แรกว่าจะเอาน้ำโค้กมากินแต่มันอันตรายเลยไม่เอาต่อแทนดีกว่าแล้วอิ่มละ
เห็นไหม
นั่น
โอ้ยเหี้ยฮันเตอร์สัตว์
มาแล้วเฮียมาแล้ว
ไม่รอดแล้วกู
คนเรานะครับจะดื่มน้ำแค่3 ลิตรต่อวันประมาณนั้นครับผม
แล้วนี่กี่ลิตรอ่ะ
ไม่กินไปแล้ว
นี่แม่งก็กินไปลิตรครึ่งฮะ
ลิตรครึ่ง สัตว์
ครึ่งต่อครึ่งแล้วไอ้เหี้ย
คือเย็นนี้มึงไม่ต้องดื่มน้ำแล้วส่วนมึงอยู่ได้ทั้งวัน
แรงดันมันพุ่งมาแล้วครับ
เออ ยังสัตว์
นั่นกระเพาะกูเนาะกระเพาะกูเล็กด้วย
ไอ้หมดดิ
กูแพ้กูยอมเลยกูยอม
แค่นี้มึงก็ยอมแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวกูไม่ไหวแล้วสัตว์มันไม่เอาอันใหญ่มาสัตว์ดูเต้นเร็วแบบผิดปกติ สัตว์กูยอมแล้ว
ถ้ากูยอมกูก็ชนะมึงได้ปะ
เออ กูยอมแล้วสัตว์นี่ไม่ไหวละ
ปกติอยู่บ้านก็กินแค่อึกสองอึกก็หมดแล้วเฮีย
ไม่อึกอะ
ไปไม่รอดแล้ว
กูกินน้อยน้อยน้อยมากกูดูแบบวุดวุดวุด
สัตว์โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ยแม่จ๋า
มาสัตว์
มาแล้วครับมันเริ่มมาแล้ว
กูเริ่มจะเกลียดน้ำเปล่าแล้ว
เกลียดน้ำเปล่าอีกนานเลยเนี่ย
จุกสัตว์ ไม่เอาแล้ว
ทั้งความไม่มีรสชาติแล้วแบบ ไม่กินลิตรครึ่งอีกแค่
แม่ง ก็กินแนะนำนะครับอย่าไปทำตามนะครับผมไม่อร่อยครับเราทำตามอีกขาดครับผมแค่ทำโค
ใครจะลองก็ลองไปเถอะกูไม่ห้ามหรอก
แดกยาดีกว่าแค่นั้น
พูดบทลงโทษเลยที่ไม่ได้บอกเมื่อกี้
เออว่ะก็ครับผมเกมนี้ใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะหมดคนสุดท้ายคนนั้นแพ้แต่ทีนี้ไม่มีใครกินหมดก็จะเป็นการ
วัด
ปริมาณ
วัดปริมาณ
ปริมาณ
ปริมาณนะครับ
เป็นไงครับของผมนี่ของผมนะครับนี่ของ
นี่ เดี๋ยวนี่ของวินนี่ของวิน
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ของฮันเตอร์นี่ของนี่
นี่ของวินของปุ๊ก็ฮันเตอร์ตรงนี้
แล้วก็ฮันเตอร์ครับผู้แพ้ก็คือฮันเตอร์นี่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ นี่ของผมนี่ของผมนะครับ
เนี่ยฮันเตอร์โอเคครับ
นี่ของผม
บอกบทลงโทษไปแล้วคือ
มาลงโทษเถอะ
คนที่แพ้เต้น
มาลงโทษ
ที่มีงูออกมา
เพลง
เอาให้ฮาที่สุดทำได้ยังไงก็ได้ครับ